ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการยกเลิกแอปที่เสียเงินแบบรายเดือนนะครับใน iPhone และ iPad นะครับ สำหรับนะครับท่านใดที่ใช้ iPhone หรือ iPad อยู่นะครับ ที่มีการสมัครตัวแอปพลิเคชันนะครับ ที่เสียเงินแบบรายเดือน ราย สาม เดือน รายปีอะไรก็แล้วแต่วันหนึ่งท่านอยากจะยกเลิกนะครับ สมัครรับบริการนะครับ ไม่อยากให้เขาตัดบัตรเอาแล้วนะครับ วันนี้มีวิธีการนะครับสำหรับวิธีการง่ายๆเลยนะครับ ให้คุณเข้าไปที่หน้าการตั้งค่า คราวนี้นะครับพอเข้าสู่หน้าการตั้งค่านะครับ ให้คุณแตะที่ชื่อของคุณนะครับ ชื่อที่ว่ามีรูปของคุณนะครับ ที่มุมบนซ้ายมือนะครับ แตะเสร็จที่ด้านขวามือของจอนะครับ ให้คุณมาแตะต่อที่คำว่าการสมัครสมาชิก แตะเข้าไปเลยครับ ถ้ามีสแกนลายนิ้วมือก็ให้สแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับ คราวนี้คราวนี้นะครับ คุณจะเห็นตัวการสมัครรับนะครับ เขาจะบอกรายละเอียดหมดนะครับ ใช้งานอยู่หมดอายุแล้วนะครับ ในที่นี้ผมจะยกสมมุติว่าเป็น เอช บี โอ Go นะครับ คุณจะยกเลิกนะครับตัว เอช บี โอ Go นะครับ คุณแตะเลย พอแตะเสร็จนะครับ เขาจะเข้าสู่การหน้าแก้ไขการสมัครรับข้อมูลนะครับ คราวนี้นะครับ คุณจะเห็นตัวแดงๆไหม ยกเลิกการสมัครรับ ถ้าคุณพร้อมแล้วคุณก็แตะเลย แต่ถ้าให้ดีคุณอ่านรายละเอียดก่อน หากคุณยกเลิกตอนนี้คุณยังสามารถเข้าถึงการสมัครรับของคุณได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คือกรณีมันคุณมันตัดบัตรไปแล้ว มันยังมีวันเหลืออยู่วันใช้งานเหลืออยู่ ก็สามารถกดโหลด ถ้าถ้ายกเลิกไปแล้วก็สามารถสมัครใหม่ได้ โดยเขาจะนับวันจากที่ตัดบัตรของคุณไป แต่พอครบแล้ว ครบวันที่แล้ว ก็ให้ค่อยมายกเลิกการสมัครรับข้อมูลก็ได้ หรือว่าถ้าอยากจะยกเลิกไปเลย ก็แตะเลยครับ แตะเลยนะครับ แต่ทางที่ดีถ้า ถ้ายังมีวันเหลือนะครับ ก็อย่า อย่าเพิ่งไปยกเลิกก่อน ไหนๆก็ไหนๆ ก็ใช้ให้มันใกล้หมดไปก่อนเหลือสัก สองสาม วัน คุณก็ค่อยมาแตะที่คำว่ายกเลิกการสมัครรับข้อมูลก็ได้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ อาจจะรอ เดี๋ยวเขาก็จะมีอีเมลนะ แจ้งเตือนเข้าไปนะครับ ประมาณสักไม่นานหรอกนะครับว่าการสมัครรับข้อมูลของเราได้ถูกยกเลิกแล้วนะครับ เนี่ยก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการยกเลิกนะครับ แอปที่เสียเงินแบบรายเดือนนะครับ ใน iPhone หรือว่า iPad นะครับ ยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการยกเลิกแอปที่เสียเงินแบบรายเดือนนะครับใน iPhone และ iPad นะครับ สำหรับนะครับท่านใดที่ใช้ iPhone หรือ iPad อยู่นะครับ ที่มีการสมัครตัวแอปพลิเคชันนะครับ ที่เสียเงินแบบรายเดือน ราย สาม เดือน รายปีอะไรก็แล้วแต่วันหนึ่งท่านอยากจะยกเลิกนะครับ สมัครรับบริการนะครับ ไม่อยากให้เขาตัดบัตรเอาแล้วนะครับ วันนี้มีวิธีการนะครับสำหรับวิธีการง่ายๆเลยนะครับ ให้คุณเข้าไปที่หน้าการตั้งค่า คราวนี้นะครับพอเข้าสู่หน้าการตั้งค่านะครับ ให้คุณแตะที่ชื่อของคุณนะครับ ชื่อที่ว่ามีรูปของคุณนะครับ ที่มุมบนซ้ายมือนะครับ แตะเสร็จที่ด้านขวามือของจอนะครับ ให้คุณมาแตะต่อที่คำว่าการสมัครสมาชิก แตะเข้าไปเลยครับ ถ้ามีสแกนลายนิ้วมือก็ให้สแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับ คราวนี้คราวนี้นะครับ คุณจะเห็นตัวการสมัครรับนะครับ เขาจะบอกรายละเอียดหมดนะครับ ใช้งานอยู่หมดอายุแล้วนะครับ ในที่นี้ผมจะยกสมมุติว่าเป็น เอช บี โอ Go นะครับ คุณจะยกเลิกนะครับตัว เอช บี โอ Go นะครับ คุณแตะเลย พอแตะเสร็จนะครับ เขาจะเข้าสู่การหน้าแก้ไขการสมัครรับข้อมูลนะครับ คราวนี้นะครับ คุณจะเห็นตัวแดงๆไหม ยกเลิกการสมัครรับ ถ้าคุณพร้อมแล้วคุณก็แตะเลย แต่ถ้าให้ดีคุณอ่านรายละเอียดก่อน หากคุณยกเลิกตอนนี้คุณยังสามารถเข้าถึงการสมัครรับของคุณได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คือกรณีมันคุณมันตัดบัตรไปแล้ว มันยังมีวันเหลืออยู่วันใช้งานเหลืออยู่ ก็สามารถกดโหลด ถ้าถ้ายกเลิกไปแล้วก็สามารถสมัครใหม่ได้ โดยเขาจะนับวันจากที่ตัดบัตรของคุณไป แต่พอครบแล้ว ครบวันที่แล้ว ก็ให้ค่อยมายกเลิกการสมัครรับข้อมูลก็ได้ หรือว่าถ้าอยากจะยกเลิกไปเลย ก็แตะเลยครับ แตะเลยนะครับ แต่ทางที่ดีถ้า ถ้ายังมีวันเหลือนะครับ ก็อย่า อย่าเพิ่งไปยกเลิกก่อน ไหนๆก็ไหนๆ ก็ใช้ให้มันใกล้หมดไปก่อนเหลือสัก สองสาม วัน คุณก็ค่อยมาแตะที่คำว่ายกเลิกการสมัครรับข้อมูลก็ได้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ อาจจะรอ เดี๋ยวเขาก็จะมีอีเมลนะ แจ้งเตือนเข้าไปนะครับ ประมาณสักไม่นานหรอกนะครับว่าการสมัครรับข้อมูลของเราได้ถูกยกเลิกแล้วนะครับ เนี่ยก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการยกเลิกนะครับแอปที่เสียเงินแบบรายเดือนนะครับใน iPhone หรือว่า iPad นะครับ ยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ